สวัสดีค่ะ Nancy ทรัพย์สมัยค่ะ และที่นี่ฟ้าใสโดย Krungthai TV ค่ะ วันนี้ฉากเราสวยงามนะคะ เนื่องจากตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเราไม่แพ้ชาติอื่นเขานะคะ เราก็จะมีดอกไม้สวยงาม วันนี้ดอกไม้ต้องคู่กับผู้หญิงค่ะ แนนก็จะมีนักธุรกิจสาวหญิงแกร่งนะคะ ซึ่งโปรไฟล์เธอไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณนันทพัฒน์ช่วยปลอดค่ะ เป็นภริยาอดีตรัฐมนตรีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เรียกพี่อีทดีกว่าเนาะ
ค่ะรับอีทค่ะ
ค่ะ พี่อีทค่ะก็จริงๆ แล้วโปรไฟล์พี่ก็ไม่ธรรมดานะ ก็คือจริงๆเนี่ยหนูได้ปลื้มท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม
ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ค่ะ
ท่านพิญญาช่วยปลอด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พี่ก็เป็นสุภาพสตรีเขาเรียกว่าอะไรหมายเลขหนึ่ง
<laughs> คนข้างตัวท่าน
คนข้างตัว
ค่ะ
พี่อีทเนี่ยไม่ธรรมดาสาวๆเธอนี่ <laughs> เดี๋ยวมันมีรูปเนาะเหมือนปริยนุชปานประดับเนี่ยเพราะท่านรัฐมนตรีท่านก็หล่อนะ แล้วเป็นไงบ้างเราเป็นสุภาพสตรีเคียงข้าง
คือพี่ก็อยู่เป็นภรรยานักการเมืองที่ท่านมีทั้งจิตและวิญญาณ
บุรุษหนุ่ม ค่ะ
นะให้กับประชาชนเป็นจิตวิญญาณที่ทำเพื่อประโยชน์ประชาชนอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะไม่ได้คิดถึงเรื่องอย่างอื่น
อื
นะคะเอาอย่างสมมติว่าเนี่ยอย่างตอนนี้ที่กระท่อมดังๆท่านเป็นผู้ริเริ่มที่จะปลดกระท่อมออกจากพรบยาเสพติดประเภท5 ท่านทำตั้งแต่ท่านเป็นวุฒิสมาชิกอะค่ะ
ม อ๋อเพราะ ค่ะ
ทำจนสำเร็จในขั้นตอนของวุฒิสมาชิกแล้วมาต่อด้วยท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
อ๋อ
นะคะท่านอยู่ตรงนี้ไปอยู่เบื้องหลังตรงนี้ 100% ไม่มีใครกล้าเถียงเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะ
ก็ถือว่าท่านก็เป็นผู้บุกเบิกเนาะ
ค่ะค่ะ
คือเหมือนกับเป็นนักการเมืองซึ่งน้ำใสแล้วก็เป็นนักพัฒนา
ค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของการเป็นสุภาพสตรีเคียงข้าง
ส่วนพี่อีท
บุรุษหนุ่ม <laughs> นะอ่ะจริงๆแล้วพี่อีทเนี่ยนอกจากจะเป็นสุภาพสตรีที่เคียงข้างเรียกว่านักการเมืองเนาะพี่อีทเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจนะคะทราบว่าทำธุรกิจตั้งแต่
หลายอย่าง
หลายอย่างเช่นอะไร
นะเป็นธุรกิจอย่างสมัยก่อนพี่อีทก็จะทำช่วยชาวบ้านแปรรูปพวก กล้วย
ค่ะ
มันเผือกให้เข้ามาสู่ สมัยใหม่ แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆ
อืม
อย่างพี่อีก็ตั้งชื่อกล้วยของพี่ตอนนั้นว่ากล้วยลืมผัว
อ้าวเออชื่อดีเนอะ
มันมีกิ๊ก เผือกอ้อนผัว
อ่า
อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเป็นที่สนใจของ ประชาชนมากนะคะ เราขายดิบขายดี
ค่ะ
แต่ที่ทำคือเราช่วย หนึ่งช่วยแม่บ้านแปรรูปสอง
ช่วยชาวบ้าน
ไปช่วยกับกลุ่มภรรยาทหาร
อืม
ให้แปรรูปให้มีอาชีพเสริมนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราก็ทำประโยชน์เพื่อสังคม นะคะก็นอกจากนั้นนะทราบว่าพี่ยังเคย
ค่ะ
อะไรกิจการค้าน้ำมันใช่ไหมตอนที่เคยเล่าให้ฟัง
อ๋อเมื่อก่อนพี่อีทเคยส่งน้ำมัน
ค่ะ
ปาล์มแล้วก็เป็น jobber น้ำมันปตทแล้วก็บางจากนะสมัยก่อนนะ
สมัยนู้นเนาะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้นะคะพี่อีก็ยังเรียกว่าเป็น working woman สิ
คือ
ยังทำงานอยู่อ่ะ
ตอนนี้อายุเราก็เยอะแล้วนะคะ
อยู่ที่รังสิต
ก็ควรจะหยุดแต่ว่า เราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าปล่อยไปแก่แล้วแก่เลยนี่มันง่าย
อืม อืม
นะคะแล้วเราจะอยู่ยังไงให้เราสุขภาพดีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีได้แต่งตัวสวยๆได้ออกไปพบผู้คน
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้ไปในลักษณะของการที่เราจะต้องไปเที่ยวไปกินไปนอนไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับ ทันสมัยก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับอุปกรณ์โควิดเนี่ยค่ะ
คือ
ค่ะ
เราก็ย่นระยะทางก็คือหลังจากเราผ่านธุรกิจมาหลายอย่างใช่ไหมพี่
ค่ะ
เราก็เหมือนกับเราทำอะไรเพื่อสังคมซึ่งเรานี้เราตัดตอนว่าเรามาถึงยุค New Normal ยุค New Normal เนี่ยนะคะก็คือเป็นยุคที่โควิดก็ เรียกว่าทุกคนรู้หมดทั่วโลกก็ประสบปัญหาต่างๆนะคะก็ไม่ทำให้อะไรความตั้งใจของนักธุรกิจสาวผู้นี้นะคะ ลดลงทราบว่า หมดไปเยอะนี่กับธุรกิจแบบนี้ลองเล่าถึงอุปสรรคต่างๆให้ฟังดีไหมคะ
คือเราทำธุรกิจเราเป็นโรงงานนะเราก็อยากจะ
ค่ะ
ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้ของดีๆที่ราคาไม่แพงเกิน
ค่ะ
แต่ผ่านมาที่เจอปัญหาก็คือในตลาดเราจะเจอส่วนใหญ่เป็น นายหน้า
อืม
นะคะแล้วก็จะบวกกันแพงๆแล้วไปเอาของที่ไม่ดีอย่างของไม่มีคุณภาพที่นำเข้ามา
จ้ะ
นะคะแล้วก็เอามายัดกล่องยัดอะไรทำให้
อืม
ผู้บริโภคต่างประเทศมั่งอะไรมั่งเขาก็กลัวประเทศไทยนะคะ
เหมือนกับเครดิตเราไม่ดีไปเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็คราวนี้เราก็พูดไม่ได้นะคนคือปลาเนี่ยที่ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรนะปลาตัวหนึ่ง
ค่ะ ปลาเน่า
เออ
ตัวเดียวก็เหม็นไปทั้งข้องอะนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ประสบปัญหาคือเจ้าของโรงงานที่เขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ก็เสียไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นออเดอร์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพีทก็ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเนี่ยมาเยอะ
ค่ะ
นะล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะมาถึงวันนี้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าสมัยตอนที่ถุงมือขายดีนะคะ
ค่ะ
ต่างประเทศสั่งมาเยอะแยะหมดเลยแต่ละคนก็วางมัดจำอะไรเสร็จแล้วก็ไม่มีของให้เขา หรือเอามัดจำไปเพื่อที่จะสร้างโรงงานเอามัดจำไปเอาของเน่าๆส่งไปมันไม่ประสบความสำเร็จหมดแล้วมาเป็น
อ๋อ อืม
คดีความจนทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเขาขยาดนะคะ
อ๋อ
อันนั้นน่ะเสียหายมากมายเสียหายเสียชื่อประเทศไทยเลย
ค่ะ
ส่วนโรงงานหน้ากากพี่อีทเนี่ยเราจะมีเอกสารครบ
ค่ะ อ่า
มีอย.มีเอกสารทุกอย่างที่ในข้อกำหนดนะคะเราสามารถที่จะไปดู โรงงานเราได้เลยว่าเราผลิตที่นี่แล้วก็เราทำทุกอย่างถูกต้องสะอาดคุณแนนซี่ก็เคยไปโรงงานพี่แล้วนี่นะคะ
อืม ไปแล้วโอ้โรงงานพี่สะอาดมาก
ค่ะ
ทราบว่าเครื่องจักรนี่เราสั่งมาเยอะ เป็นเครื่องจักรทันสมัย
เครื่องจักรเรามีค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีถ้า เราจะมีรูปเนาะที่เราไปถ่ายทำกัน
ค่ะค่ะ
นะคะก็ไปเที่ยวที่โรงงานพี่อีทมาแล้วนะคะอ่ะวันนี้ไหนๆมาแล้วคือจริงๆเนี่ย <laughs> คือของแนนเนี่ยปกติเพื่อนก็ส่งมาให้แต่วันนี้พี่อีทก็ ทราบว่า N95 ของเราเนี่ยเป็นรายแรก ซึ่งผลิตในไทย
KN95 ค่ะ
N
KN95 กับ N95 ค่ะ
KN95 นะคะฉีกได้ไหมพี่
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
จริงๆเนี่ย
แล้วของเราจะเป็น 3 ply หรือ KN95 หรือ N95 ของเราได้เป็น Surgical Grade นะคะ
อืมอืมอืม วิดีมากเลยอุ้ยเขานิ่มมากที่นี่กี่ชั้นนะพี่สี่ชั้น
5 ชั้นค่ะ
ห้าชั้น
5ชั้นค่ะ
อ๋ออันนี้ห้าชั้นนะคะ สวยค่ะเผอิญแนนใส่ <laughs> ใส่ตรงนี้มาแล้วเลอะลิปสติก อันนี้ห้าชั้นเนาะ
ค่ะ5ชั้น
แล้วก็สะอาดมากเลยมันบุแล้วมีเขาเรียกอะไร KN95 นะคะ ก็เรียกว่าใส่แล้วเนี่ย โควิดเนี่ยมันก็คงไม่มีช่องเข้ามาวิ่งเข้ามามั้ง
ค่ะเพราะของเราผลการ test เนี่ย
<laughs>
มัน 99% นะคะ
ค่ะค่ะ
99.9 ด้วย 9.7 ด้วยแล้วแต่สีนะคะ เราจะมี
อืม
KN95 อยู่สีสีสีขาวสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
สีดำแล้วก็สีเทา
อืม
นะคะใช้ในโรงพยาบาลได้ใช้ในโรงงานได้ใช้ทั่วไปได้นะคะ
อ๋อ
ปลอดภัย
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย เราก็มีลดแลกแจกแถมเนาะเพราะว่าเราเป็นโรงงานเดียวซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผลิตในไทยเป็นมีอย.มีทุกอย่างซึ่งวันนั้นที่แนนไป
มีทุกอย่างค่ะค่ะ
นะคะก็ใคร
มีใบอนุญาตถูกต้อง
ก็อันนี้นะคะของมีแน่นอน ใครสนใจก็เบอร์โทรอะไรพี่
0989987256
ค่ะ10สายแรกฟรีนอกนั้นจ่าย <laughs> นี่เอามาแจก ทราบว่าเรามีแรลลี่
ค่ะ
วันที่ 4-5 ไทยเที่ยวไทยซึ่งเราทำเพื่อจะโปรโมทประเทศไทย นะพี่อีทก็ เป็นสุภาพสตรีหนึ่งซึ่งมีส่วนช่วยสังคม เรามีการเอาไปแจกเนาะ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ มีเจลนอกหนูลืมถามที่โรงงานเนี่ยนอกจาก N95 แล้วอะ
ก็จะมี
มีเจล
ชุด PPE
ค่ะ
นะแต่ชุด PPE นี่เราไม่ได้ผลิตเราจะนำเข้ามาแต่เราจะมีอนุญาตนำเข้าเราจะมีเอกสารครบนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เราจะมีชุด ATK ที่นำเข้ามาโดยบริษัทที่ร่วมกัน แต่เป็น ATK ที่ตรวจน้ำลายแล้วเรามีอย.ไทยค่ะ
อืม ค่ะราคาก็
นะคะ ราคาก็ไม่แพงเพราะเราอยากให้ของดีที่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรา
ทราบว่ามีนั่นด้วยนะ
มีเจลมีแอลกอฮอล์ food grade นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเกรดพรีเมียม
พรีเมียมเพราะว่า food grade เนี่ยมันจะเป็นแอลกอฮอล์ที่คำว่า
อื ม
food grade ก็เหมือนแอลกอฮอล์ที่ผสมอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ทามือเราอะไรมันจะปลอดภัยมันจะไม่
ค่ะค่ะ
เหมือนกับบางเกรด
คือคือพอทาแล้วมันวืบเข้าไปเลยหรือเปล่าคะพี่
แล้วก็มือเราเนี่ยทาไปกี่ครั้งมันก็ยังไม่อันตรายแต่ถ้าเราไปใช้แอลกอฮอล์ที่มัน
มันไม่เหนียว วันนี้เราก็ลืมติดมาเนอะ
ไม่ดีอะนะ
ใช่ใช่
มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยจะแห้งไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันก็ไปทำลายผิวหนังเราเหมือนกัน
คือ ถือว่าเราได้รับการเรียกว่าอะไร
ค่ะแล้วก็มีอย.เหมือนกันค่ะของเราค่ะถูกต้องอย.ไทยทั้งหมดผลิตในไทย
มีอย นะ เพราะวันนั้นหนูไปเห็นโรงงานพี่อีทเนี่ย ถ้าคนที่เขาไม่ชอบ N95 เนี่ยเราก็จะมีแบบแฟชั่น ห้าสีใช่ไหม ตรงนั้นน่ะ
มี three ply three ply เราก็จะอยู่ในแบรนด์ของดรดีดี
เออ เออ
นะ packing เราก็จะทำในหนึ่งกล่องมี5สีมีสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีดำนะคะเพราะฉะนั้นซื้อไปหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะใช้ได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
วันละสีเลย
ใช่
นะคะแก้เบื่อ
จริงๆวันนี้อยากจะใส่สีฟ้าแต่ลืมเอามาเพราะพี่อีทให้มาทุกสีเลยนะคะแต่เผอิญเนี่ยเราก็ประหยัดนะเนอะเราใส่แล้วมันเลอะลิปสติกเลอะอะไรแล้วอะเนาะ
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหมเราก็วันนี้เดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็ นี่มีใช้ทั้งปีเลยนะเพราะว่าสปอนเซอร์เอามาแจกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ในงานแรลลี่เราเนาะเราก็ไปด้วยกันทราบว่าพี่อีทไปเป็นกรรมการ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ตัดสินขวัญใจ เทพธิดาเทพบุตร To be the star ด้วย
ยินดีแล้วแต่น้องจะมอบให้นะพี่อีกก็ยินดีอยู่แล้ว
นะ มอบมงกุฎได้มา <laughs> เพราะว่าสมัยก่อนนี่เราเหมือนเลยนะปิยนุชปานประดับ <laughs> โอ้ยพี่สาวๆสวยมากนะสวยมากนะไม่งั้นก็ จะมัดใจสุภาพบุรุษได้ยังไง
นี่ก็ 7เข้าเลข7แล้วอะค่ะ
เหรอแต่ ดูไม่ถึง
ถึงสิคะ
นะ <laughs> นะคะก็ N95 นะคะ10สายแรกโทรเข้ามา เราแจกนะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็วันงานแรลลี่ 4-5 ธันวานะคะเราก็จุดสตาร์ทที่โรงเบียร์เยอรมันเลียบด่วน 7 โมงนะคะของเราเนี่ยเป็นที่น่ายินดีค่ะได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์มากมายเลยนะคะพี่อีทก็นำ เราก็ต้องรักษาระยะห่างอะเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีการตรวจ ATK ก่อนเข้างานมีแจก หน้ากากอนามัยแล้วก็มีเจลนะคะแล้วก็รู้สึกเราก็ยังมี gift set เนาะ
ค่ะค่ะ
ให้คนที่เขาไปแข่ง
ค่ะค่ะ
นะคะอ่ะก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็อยากจะรู้ว่านอกจากผลิตภัณฑ์ซึ่ง บริษัท MK Health Product หนูจำพูดถูกไหม
ค่ะ ค่ะถูกต้องถูกต้องค่ะ
MK Health Product ของพี่อีทเนี่ยนะคะเป็นโรงงานไทยโรงงานแรก ที่ ได้รับการรับรอง
ค่ะแล้วก็เราก็ขึ้นทะเบียนกับ SME เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสมมุติเราจะส่งออกเนี่ยพี่ ส่งออกได้ใช่ไหม
ส่งออกได้ค่ะ
เพราะเราเป็นโรงงานนี่เราไม่ใช่นายหน้า
ใช่ค่ะเราก็ไปขออนุญาตกระทรวงพาณิชย์นะคะขอโควต้าจากกระทรวงพาณิชย์ส่งออกได้
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ขายราชการได้ที่ชัดเจนถูกต้องไม่ต้องไปเอาของถูกๆแล้วก็มายัดไส้แล้วก็คนที่รับไปใช้เขาก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันถูกไหมคะ
อืมค่ะค่ะ อ๋อโอเคนะคะ N95 ของพี่อีท
สีพลาย
ทีพายแล้วก็เรายังมีเครื่องตรวจ
ค่ะ
ATK
ค่ะตรวจน้ำลายนะคะเป็นชุดตรวจน้ำลายมีอย.
อ่า
ไทยเรียบร้อย ค่ะ
ได้ผล 99.99 นะที่พี่บอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
KN95 พี่อีกก็กรองได้ 99.9 99.7 คือมันจะอยู่ที่สีนะฮะมันมีสีขาวสีดำสีเทาสีเขียวเพราะฉะนั้นในผลตรวจก็คือ
อืม
99 หมดอะนะคะ
อืมเพราะรู้สึกเขาทำสวยนะผ้าก็นิ่มมากเลย
เพราะเราตรวจจาก ค่ะ
KN95
เพราะเราจะใช้ของวัสดุที่ดีที่ปลอดภัยอะ
อืมอืม
เราใช้ วัสดุพวกนี้เนี่ยเรา ขายเพื่อที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยเขาปลอดภัยแล้วเราเอาของไม่ดี ไม่มีคุณภาพแล้วจะใช้เพื่อ กันเชื้อโรคได้ยังไงถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะนอกจากนี้ก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ซึ่งถือว่าเป็นเกรดพรีเมียม
เป็นฟู้ดเกรด
แล้วก็ มีอะไรอีกนะรู้สึกวันนั้นที่หนูไป
มีเสื้อ
ชุดพี
ชุด PPE
นะคะก็ในราคาย่อมเยาซึ่งใครที่อยากจะไปซื้อไปบริจาคเนาะก็สามารถที่จะติดต่อทางพี่อีทนะคะ MK Health Product
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะจะหมดเวลาแล้วให้พี่อีทฝากอะไรให้ท่านผู้ชมนิดนึง
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ก็ในสถานการณ์ตรงนี้ทุกคนก็เหนื่อย แล้วก็สาหัสกันทั่วหน้าไม่ว่าผู้บริโภคประชาชนหรือตัวเจ้าของบริษัทเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เราอดทนกันมาเยอะแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านสถานการณ์เลวร้ายนี้ไปเพื่อที่จะมีการดำรงชีพได้อย่างปลอดภัยเหมือนที่เราเคยดำรงชีพผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ขอเป็นกำลังใจ
ค่ะก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะคะก็ของเรานี่นะคะนอกจาก N95 ซึ่งวันนี้เรานำมาแจกแล้วนะคะเราจะมีฟ้าทลายโจรนะคะ ซึ่งตาดอกบัวตองนะคะซึ่งอยู่ข้างหน้าแล้ว นะคะแล้วก็มี ถั่งเช่า คอดี้จีแบรนด์ผสมคอลลาเจนและรังนกนะคะก็ผลิตโดย Nancy Spy at Home ชื่อคุ้นๆ <laughs> ซึ่งตอนนี้ส่งขายเมืองนอกนะคะแล้วก็มี Promix นะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะของคุณไนท์นะคะ Endo Entertainment นะคะแต่อันนี้ไม่แจกนะคะเพราะแพง <laughs> ลด 50% แต่วันนี้พี่อีทนะคะน่ารักมากนะคะก็นำ N95 มาแจก 10 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ 081 984 5856 นะคะต้องขอขอบคุณนะบริษัท MK Health Product ของคุณนันทพัฒน์ชื่อตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้โรงงานก็ ใหญ่โตหรูหราอยู่ตรง
บางกอกฟรีเทรดโซนค่ะ
นะคะก็เบอร์โทรให้อีกทีหนึ่งพี่
0989987256 ค่ะ
ค่ะนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะซึ่งได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์รายการที่นี่ฟ้าใสของเรานะคะขอบคุณนะคะ Krungthai TV ค่ะขอบคุณนะคะฟ้าใส Sky Blue Channel นะคะแล้วก็ คอดีจีแบรนด์นะคะถั่งเช่าผสมคอลลาเจนและรังนกฟ้าทลายโจรเวกาบามโพลมิกซ์นะไม่ติด ไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวได้พี่อีทไปทาน นะแล้วก็สินค้าต่างๆก็อย่าลืมนะคะ 4-5 ธันวา พบกับเราสองคน
ค่ะ
นะคะซึ่งจะสวมวิญญาณนักแข่งแรลลี่ <laughs> ทราบว่าเราจะมีชุดเสือ
ขอเป็นกำลังใจให้ผู้แข่งแรลลี่อะค่ะเพราะว่าตัวเองก็70กว่าคงจะแรลลี่ไม่ไหวแล้ว
เชียร์
เอาเชียร์เขาบอกแล้วไงเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์
<laughs> มอบรางวัลแผนกเชียร์เพราะพี่ต้องเอานี่ไปแจก
ค่ะโอเค ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ถือไป
เราจะมีแจกทุกจุดนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ แรลลี่การกุศล 4-5 ธันวาคมซึ่งเป็นน่ายินดีค่ะว่า 200 คนเนี่ยเต็มเอียด แต่อยากให้ไปเยอะๆที่พักอ่ะมี นะเหมือนเราโปรโมทการท่องเที่ยวนะคะค่ะงั้นเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะพบกันในเทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ